สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฝน ธนสุนทรอดใจไม่ไหวโผล่ร่วมวงเมนตั๊ก ศิริพรปมดราม่าป๋าเทพ โพธิ์งามทำเอาเกิดดราม่าขึ้นเบาๆเมื่อได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของตั๊ก ศิริพรเอาไว้ว่าดีใจกับป๋าเทพยอดขายขนมเปี๊ยะจากวันละพันบาทหลังจากออกมาพูดปรามดารารุ่นใหม่ปจบแฮชแท็กยอดขายวันละ สามแสน บาทแฮชแท็กพลังสลิ่มผู้มี Purchasing Power ฮ่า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 ซึ่งทางด้านตั๊ก ศิริพรเลยได้ฟาดกลับชาวเน็ตรายดังกล่าวไปว่าเหรอแล้วในสามแสนนั้นน่ะมีเงินของหนูด้วยเปล่าหนูไปช่วยอุดหนุนแกด้วยนะพี่เคยนะเอาขนมแกมาหนุนล้อรถกันไหลดีเชียวลูกและยังได้มีการตอบโต้กันไปมาอีกหลายคอมเมนต์และหลังจากที่ข่าวแพร่ออกไปก็ต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตเข้ามาทัวร์ลงต่อว่าตั๊ก ศิริพรกันอย่างมากมายบางก็บอกว่าไม่สมควรเนื่องจากเป็นของกินไม่ควรเอามาพูดแบบนี้รวมถึงป๋าเทพมีอายุมากกว่าควรให้เกียรติกันและเรื่องของการแสดงออกเป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่ควรก้าวก่ายกันพร้อมบอกจะขอเลิกติดตามรัวๆล่าสุดทางด้านตั๊ก ศิริพรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอินสตาแกรมหลังมีทัวร์ลงโดยตั๊กได้ระบุแคปชั่นทักทายและแสดงความห่วงใยแฟนๆและบอกว่ารักและคิดถึงทุกคนและย้ำว่า ไอ จี นี้สำหรับแฟนๆของตั๊กเท่านั้นงานนี้ทางด้านนักร้องลูกทุ่งฝน ธนสุนทรก็ได้โผล่ร่วมวงเข้ามาให้กำลังใจตั๊ก ศิริพรกลางอินสตาแกรมเอาไว้ว่าฝนรักพี่ตั๊กค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะซึ่งทางด้านตั๊ก ศิริพรก็ได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่าพี่ก็รักฝนจ้ะรักมากด้วยบอกเลยว่าแบบนี้คงไม่ต้องบอกว่าทีมใครท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณครับ